ขอโทษนะยาย จริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากทำหรอกแต่เงินน่ะนะใครๆก็อยากได้ยายดันมาขัดผลประโยชน์ก็ซวยไป
ยายพูดนับหลวงลุง
เอาก็กูตื่นสาย
ยายหลับนานเหมือนตายนิมนต์พระมาเตรียมจัดงานให้ยาย
โอ้โห ดีใจนักนะเย้ยปึงดีช่างบาปนะแช่งกูให้ตาย หายอีกแล้วนะมึง โอ้ยทั้งปีเลย
ที่อาตมาเรียกโยมมาคุยในวันนี้
เรื่องที่ดินใหญ่ทองสุข
Exactly
หลวงพ่อจะให้ผมทำอะไร
ทำอะไรก็ได้ ให้ยายไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ถ้าไม่มีบ้านแกก็อยู่ไม่ได้
จะให้เผาบ้านแก
อาตมาไม่ได้พูด
อ๋อ ถ้าทำอะไรลงไปคือผมทำคนเดียวหลวงพ่อตีนเนียนลอยนวล
อาตมามีเส้นสายพอสมควร คนใหญ่คนโตมีผลประโยชน์กับสถานปฏิบัติธรรมนี้ก็เยอะ เคลียร์ได้
แล้วเรื่องที่ว่าแกเลี้ยงผีล่ะ
อาตมาเตรียมไว้แล้ว เอ้านี่
หืม คาถาไล่ผีเหรอ
คาถานี้มีพลานุภาพยิ่งกว่านั้น ถ้าจวนตัวต้องหนี ก็ให้ว่าคาถานี้
หายตัวได้อะไรประมาณนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นคาถานี้จะตรึงพวกมันไว้กับที่ระยะเวลาหนึ่ง ให้โยมหนีได้ทันประมาณนี้ ขอตัวก่อน
มีธุระด่วนเหรอหลวงพ่อ
เปล่า อาตมาปวดหลัง
หมายถึงจะให้กับผมปวดก่อน
ไม่ใช่อย่างนั้น หมายถึงหลังอาตมาเนี่ยมันปวดเอ๊ะโยมกวนตีนอาตมาใช่ไหมเนี่ย
แหมก็ผมคนซื่อ
เอาละเอาละ ขอให้โยมสำเร็จผล เนื้อนาบุญแห่งนี้ต้องพึ่งโยมแล้วนะ
จะพยายามครับหลวงพ่อ
สาธุ
อชแวบอจืย อ่ะทางสะดวก ขอโทษนะยายจริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากทำหรอก แต่เงินน่ะนะใครๆก็อยากได้ ยายดันมาขัดผลประโยชน์ก็ซวยไป ไม่อยากทำเลย จริงๆแล้วคนดีอย่างเราไม่น่าจะมารับบทตัวโกงกระจอกกระจอกอะไรแบบนี้เลย ขอโทษนะยาย เอ๊ะ ดอกสอง ตามด้วยดอกสาม เฮ้ย นั่งดูมานานแล้วที่ปล่อยให้ราดน้ำมันก็เพราะเสาต้นนั้นมันปลวกแดกพอดีถือว่ากำจัดปลวก
ไอ้น้อย
อ้าวสวยแล้ว
มึงเละแน่วันนี้น้อยจะมาเผาบ้านกู
อยู่ทำไมเพ่นดีกว่า
นึกว่าจะหนีพ้นกูละ ไอ้ชิบหาย มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยตามมาติดติดเลย
ไอ้น้อย
อะไรกัน
เอ้ย
ไอ้ชิบหายน้อย
ยายหยุดตามก่อนส
มึง
อย่าง
ิ
หยุด
รอบบ้านเลย
ไอ้กูจับได้มึงตาย
หัวเป็นพัดลมเลยฉัน
แกนี่
เอา
ไอ้ชิบหายหยุดเดี๋ยวนี้
หาอีก
โอ้ย
มุกตลกคาเฟ่
ไอ้น้อย
โอ้ย
โบราณ
ไอ้จักรแร่ไอ้ห่าไม่คิดจะช่วยกูเลยล่ะช่วยกันจับมันส่งตำรวจแล้ว
เอา
ไอ้น้อย
ก็นึกว่ายายกำลังสนุก
สนุกพ้องเด้กูเหนื่อยจะตายหาอยู่แล้ว
ก็ไม่บอกแต่แรก
มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยตามมาติดติดเลย
ไอ้น้อย
ยายแน่ใจหรือว่าตำรวจจะจับไอ้หมอนี่
ทำไมวะ
ก็ดูชุดมันสิเสื้อเหลืองหมวกฟ้าแบบนี้
เออวะน่าคิดจับมันได้ได้ก่อนค่อยว่ากัน ไอ้ชิบหาย
จะตามไปถึงไหนช่วยด้วย
มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ ทั้งตอนก็มีกันแค่สามตัวเนี่ยใครจะช่วยมึง
เฮ้ยทำไมยายวิ่งเร็วขนาดนี้ ยาย เราวิ่งเลยมันแล้ว
อ้าว รอมันก่อน
มาแล้วโน่น
โอ้โหกูนั่งรอตั้งนาน ป้าไปวิ่งไล่มันต่อ มึงอย่าหนีนะไอ้น้อย ไอ้น้อยหยุดเดี๋ยวนี้
ยาย ถามจริง เพื่อ
อ้าว แล้วมึงมาวิ่งกับกูทำไมเนี่ยมึงเป็นผีทำอะไรให้มันดูสมกับเป็นผีหน่อย
เออนั่นสินะ ลืมไปว่าวาร์ปได้ ตาเอ
อาจจะเฮ้ย
ไอ้น้อย ชิบหายพ้องตายมึงจะวิ่งไปถึงไหน
แย่แล้ว ทำยังไงดี
คาถานี้มีพลานุภาพยิ่งกว่านั้น ถ้าจวนตัวต้องหนี ก็ให้ว่าคาถานี้
ดักหน้าดักหลังแบบนี้ไม่รอดแน่ เอาวะ อะไรของมัน
คาถาไล่ผีเหรอ โถน้ำสาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ใช่ผีมึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ถึงฉันจะเป็นผีแต่ก็ไม่กลัวพระหรอกนะอย่าหาทำเลย
ก็มันช่วยไม่ได้นี่นะฉันไม่มีทางเลือก อนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติตืดตืดตืด
เฮ้ยคาถานี่มัน มันเว้ย เอาเฮ้ยมันหนีไปแล้วตามจับมันมาให้ได้ น้อยนะไอ้น้อยมึงอย่าหนีนะ
อนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติตืดตืดตืดอนันตปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติตืด
มาอีกแล้ว มันเว้ย จ้าชะ จ้าชะ ตืดตืดตืด จ้าชะ อ้าว ชิบหายแล้ว คราวนี้เบิ้ลสองรอบเลยนานกว่านี้กูหัวใจวายตายแน่โอ้ยเหนื่อยมันหนีไปได้
จะได้เรื่องเหรอโกรก
ก็ต้องลอง เย้เราออกมาได้แล้ว
เย้ ออกมาได้แล้ว ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุยควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ฮ่าออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย